สวัสดีครับ พบเจอกันกับช่องพรานผึ้งบ้านนอกครับ ก็มาหายิงหนูครับวันนี้ มาอ่อยหนูแล้วก็มาดักหนูกับน้องชายครับ นะครับน้องชาย หมายเดิมครับเคยมาสองสามวันที่แล้วครับ ก็มีหนูอยู่แถบนี้ครับ ก็ จะมาถากทางแล้วก็อ่อยผม ก็เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามรับชมผลงานเลยครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าๆครับแดดแรงมากครับ ต้องรีบครับรีบหาทางหนูแล้วก็ดักหนูทิ้งไว้ด้วยครับ ไม่งั้นมันจะค่ำก่อน เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยครับ ก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัพลงครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงครับผม ก็ไม่ได้ค่อย ออกหาอะไรครับก็ ทำงานหลักๆครับขับรถนักเรียน ไปครับผม หาดูทางหนูครับ เดี๋ยว ถ่ายดูเป็นช็อตๆครับ ไม่ ป่ายูคาล่างครับ ก็ เป็นหญ้าคาครับ มีรูหนูแล้วก็ทางเดินหนูครับ อยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็ ทำการถากถางมาแล้วครับ นี่ครับ ถากไปนู่นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นครับถากมาเรียบร้อยครับน้องชายก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ร้อนครับตะวันใกล้ตกดินแล้วครับผมสี่โมงกว่าๆแล้วครับ ไปครับ ถางกันต่อครับผม วางไว้ตามทางเดินครับผม ก็ทางเดินหนูครับนี่ครับ ปิดมิดครับก็พอได้เห็นกองข้าวนะครับ ครับ เดี๋ยวก็ถากทางไปนี่ครับ ก็มืดแล้วครับผม ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม ป่ายูคาครับมันก็เกิดอยู่ครับแต่ห่างๆ ไม่สวยแล้วก็ มีหญ้าคาเยอะแยะครับ แล้วผมก็ได้ ถางต้นทู่ตรงที่นู้นครับหญ้าเขียวนะครับ ก็เป็นคะน้าครับติดป่ายูคาครับ คอยรับชมผลงานแล้วกันครับผม ก็ไปอาบน้ำกันครับกลับไปที่รถครับไปตั้งแคมป์ครับ มากับน้องชายสองคนนะครับวันนี้ ก็ปืนก็มาสองชนิดครับปืนแก๊ปก็แล้วก็ หน้าไม้ครับ ก็คงจะยิงได้แค่หน้าไม้ครับผม ไปครับกับแคมป์ครับ เดี๋ยวเราครับไปหาอาบน้ำล้าง หน้าล้างตัวแล้วก็ กินข้าวครับผม ข้าวก็ห่อ มากินอยู่ครับ ไปครับเจอกันตอนเย็นครับ ส่วนนี้ก็เป็นทางที่น้องชายทำไว้ครับ ไปดูครับ นะครับ ออกไปทุ่งนาครับ แล้วก็มุมนี้ครับ นะครับ นอกก็เป็นทุ่งนาครับที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จก็มีหญ้ามีอะไรครับ นี่ครับขุยหนูครับ เป็นรูครับ ตัวใหญ่ครับขุยแบบนี้ครับ ก็ย้ายเข้าไปในป่าหญ้านี่แหละครับ แต่ก่อนก็อยู่ตาม ขอบนี้ครับ นี่ครับ ตรงที่น้องชายถากไว้ครับ ไปครับเราชมผลงานแล้วกันครับผม ฝากติดตามด้วยครับ พูดผิดพูดถูก ยังไงก็ขออภัยด้วยครับ สำเนียงบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับพูดเร็ว บาง ท่านก็อาจจะฟังไม่ชัดครับก็ขออภัยด้วยครับ จะพยายามปรับปรุงครับผม นี่ครับ ตรงที่น้องชายทำทางไว้ครับเยอะแยะครับ ลุ้นกันครับ ได้มันนะครับคืนนี้ กับแคมป์ครับผม ก็ ถึงเวลาช่วงกินข้าวแล้วครับ ก่อกองไฟข้าวก็ห่อมาจากบ้านครับ นี่ก็ หมกหนูครับ ปลาร้าบองครับ กากหมูครับแล้วก็ น้องก็ทอดหมูมาครับ ของหวานครับ เพียบเลยครับ อันนั้นของของดองครับ โอเคครับมากินข้าวด้วยกันครับ ข้าวแรง น้องชายก็จะผ่าแตงโมแล้วครับ ลูกยี่สิบบาทก็แดงดีอยู่ครับ กินข้าวครับได้ไป หายิงหนูครับ
Di
แต้มแรกครับผมไปเดินดู มารอบหนึ่งแล้วครับ ก็ไม่ถึงรอบแล้วครับก็ได้มาหนึ่งตัวครับผม ใหญ่พอสมควรครับ ยิงเข้าหูครับ นี่ครับ ทะลุนี่ครับ ก็ จะทำไปด้วยครับตัวไหนได้มาก็ทำไว้แล้วก็ มีกระติกน้ำแข็งครับนะครับสีน้ำเงินครับ ก็จะทำ แล้วก็เอาขี้เอาไส้ออกเรียบร้อยครับ เพื่อไม่ให้มันเน่าครับ ทำไปด้วยครับว่างๆเดี๋ยวน้องไปดูอีกรอบหนึ่งครับ ผมก็พักครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยไปดูครับให้น้องไปครับรอบนี้ โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับผม ก็รอบเมื่อกี้ครับน้องชายก็ได้เพิ่มมาสามตัวครับ ก็รวมเป็นสี่ตัวครับสามตัวเล็กๆครับก็ เท่าแขนนี่แหละครับไม่เล็กเท่าไหร่ครับผม ทำไว้เรียบร้อยครับ ก็เราก่อไฟไว้ตลอดครับผม เดี๋ยวผมออกไปดูรอบสองครับน้องชายก็พยายามบวงนะครับ มาลุ้นกันว่ารอบสองของผม จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับผม ไปกันครับผม ใช้เวลาเดินไป หนึ่งชั่วโมงครับ ก็ หนูไม่เข้ากองเข้าครับ เสียงวิ่งเสียงร้องอยู่ครับแต่ว่าไม่เข้าครับ เดี๋ยวให้น้องไปดูอีกรอบหนึ่งครับ ผมไปพักแล้วครับ เมื่อย ขา เดินชั่วโมงนึงเต็มๆครับ รอบนี้ไม่หมานครับ ไปครับไปพักกันครับ เดี๋ยวเราชมผลงานอีกรอบต่อไปครับ ก็สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับผม ก็ หลังจากที่หาหนู มาทั้งคืนครับ สรุปก็หนูไม่ค่อยเข้ากองข้าวครับ มันมีหนูอยู่ครับวิ่ง ตามป่าหญ้าแล้วก็เสียงร้องจุดจุดจุดจ้าจ้าอยู่ครับ รอน้องชายครับน้องชายไปเก็บบ่วงครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็เป็นคลองครับ ยาวไปตลอดครับไม่มีทางข้ามครับก็ต้องไปข้ามที่เดียวนู้นครับเป็นกิโลครับ ก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาด้วยครับผม ตอนเช้าๆครับอากาศดีครับ ก็เย็นนิดๆครับมีน้ำหมอก ก็เก็บสัมภาระเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วครับ รอน้องมาก็ยกของยกอะไรขึ้นรถ กลับบ้านกันครับ ส่วนหนูก็ได้ สี่ห้าตัวนี่แหละครับ ที่ทำไว้เมื่อคืนนี้ครับ หนูต้องขาวน้อยตัวหนึ่งครับ สัมภาระก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ รอรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วก็กลับบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่ได้ถ่ายช็อตสวยๆให้ดูเลยครับหนูก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ไม่ได้เยอะครับ สี่ตัวครับ ที่ทำไว้ ไซส์ก็สวยๆครับ ประมาณนี้นะครับเท่าแขน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ ไม่ได้มี หนูให้ได้ดูหลายตัวเลยครับ ก็ไม่ค่อยหมานครับคลิปนี้ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปทำอะไรครับ ตีต่อก็ได้ตีบ้างอยู่ครับช่วงนี้ครับน้ำผึ้งก็ยังไม่ได้หาครับตาลก็ยังไม่ได้ขึ้นครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ออกหาหนูครับพอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ